สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าอีกแล้วกับสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมามีเตะด้วยกัน 2 คู่ระหว่างโครเอเชียกับญี่ปุ่นและบราซิลพบเกาหลีใต้และเป็นที่น่าเสียดายทีมจากเอเชียไม่สามารถเข้าไปลึกกว่านี้ได้ต้องหยุดไว้เพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายน่าเสียดายแทนญี่ปุ่นที่ยิงจุดโทษแพ้โครเอเชียส่วนเกาหลีใต้ต้องยอมรับสภาพเมื่อพบกับทีมชาติบราซิลขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมผลการแข่งขันได้เลยครับคู่แรกเตะในเวลา 22 นาฬิกาทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติโครเอเชียผลเสมอกันไปในเวลา1-1 ต่อเวลาพิเศษออกไปก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ต้องไปดวลจุดโทษญี่ปุ่นแพ้จุดโทษโครเอเชีย1-3 ญี่ปุ่นขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 43 จากการยิงของไมดะจบครึ่งแรกญี่ปุ่นนำ 1-0 เริ่มครึ่งหลังมาในนาทีที่ 55 โครเอเชียมาตีเสมอได้จากอีวานเปรซิตจบการแข่งขัน 90 นาทีเสมอกันไป1-1 ช่วงต่อเวลาพิเศษก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ต้องไปดวลจุดโทษญี่ปุ่นส่งมานามิโนะมิโตมะอาซโนะและโยชิดะคนแรกมินามิโนะยิงไม่เข้าคนที่ 2 มิโตมะของญี่ปุ่นก็ยิงไม่เข้าส่วนอาซโนะยิงคนที่ 3 ยิงเข้าไปและโยชิดะของญี่ปุ่นก็ยิงไม่เข้าส่วนของโครเอเชียมีวลาสิทธิ์คนแรกยิงเข้าไปโปโซวิชคนที่ 2 ก็ยิงเข้าคนที่ 3 ลิวยาของโครเอเชียยิงไม่เข้าและปาสลิดคนที่ 4 ของโครเอเชียยิงเข้าไปส่งผลให้โครเอเชียเอาชนะจุดโทษญี่ปุ่นไป3-1 โครเอเชียเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายส่วนญี่ปุ่นกลับบ้านอีกหนึ่งคู่เตะในเวลา 2 นาฬิกาบราซิลพบกับเกาหลีใต้สรุปผลบราซิลเอาชนะเกาหลีใต้ไปแบบสบายสบาย4-1 บราซิลขึ้นนำเร็วในนาทีที่ 7 วินิซิอุสจูเนียร์ยิงให้บราซิลขึ้นนำไปก่อน1-0 และในนาทีที่ 13 เนย์มาร์ก็มายิงให้บราซิลขึ้นนำห่างออกไปเป็น2-0 ถัดมาในนาทีที่ 29 ริชาริซอนก็มาบวกเพิ่มให้กับบราซิลขึ้นนำเป็น3-0 และในนาทีที่ 36 ลูคัสปาเตก็มาทำให้บราซิลขยับหนีออกไปเป็น4-0 ส่วนเกาหลีใต้มาได้ลูกปลอบใจในนาทีที่ 76 จากการยิงของปักซึงโฮส่งผลให้บราซิลเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้4-1 บราซิลเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายส่วนเกาหลีใต้กลับบ้านตามญี่ปุ่น และในวันนี้ยังเหลือเตะอีก 2 คู่ ระหว่างโมร็อกโกพบกับสเปน เตะกันในเวลา 22 นาฬิกา ส่วนอีก 1 คู่โปรตุเกสพบกับสวิตเซอร์แลนด์ เตะกันในเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และนี่คือการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของเมื่อคืนวันที่ 5 ที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ